เห็นอีแม่เรื่องงำกล้องไกลๆก็ได้ ไม่ไหวแล้ว สบายดีเด้อจ้าสบายดีมาคุยกันเด้อจ้า เอฟ ซี
เข้ามาแล้ว
ทุกคนสบายดี
สบายดีหนึ่งคน
สบายดีหนึ่งคน
ตึกแล้วมื้อนี้ฝนฝนตกวางแรงนี่พี่น้องเอ้ย
ทั้งผ้าดังผ้าห้องเนาะ
ทางภาพแม่เหลื่อมปะปิ้งปังปิ้งบัดตอนนี้เศร้าแล้วเงียบ <laughs> ตกเป็นบาทเป็นบาทกลางเว้นคือเดียว ตกจากจากจากมาบุญหนึ่งหมดแล้ว
สบายดีหาคน
ไปแล้ว
สบายดีเด้อจ้า คุยกันรอบดึกน้องมุกน้องมุกกันเล่นย้อนพี่น้อง ก็
ยังไม่กิน
คันว่านั่นนะขอโทษขออภัยในหลายๆเด้อจ้า สบายดีทั้งสิบสี่คนเด้อจ้า
สี่ สบายด
มีอ้นกะไปอันเบิ่งดินมาเนาะ
ี
กะคลิปก็ยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์เลยพี่น้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้ออ้นสิเข้าไปตอบ หมด ทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า
ขากไรดินนะ
คักบ่
คนเดียว คักมันสูง
อืม
<coughs> สูงสวัสดิ์เสวยอีก มันแบบ
พ่อเพิ่นก็นอนแล้ว
สิ่งแวดล้อมมันบรรยากาศมันบอกนะ
เข้ามาหมกนั่งข้างหลังเอาตั่งมานั่งก็ได้นะ
สวัสดีจ้า
สบายดี พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
อืมคือกัน
สบายดีแม่จีดอ้นน้อยจ้าสบายด
โทษเด้อ อาย สบายดี
ี
เอาไปอยากนอนบ่คันคอว่ะ
นั่งยากพี่น้อง
คนเจ็ดคน
คันคอแต่ว่า
สบายดีจ้าสบายดี
คุยกันเราจะจ้า
ไข่มุกก็มานำพี่น้อง
หมกก็ยังบ่อยากนอนพี่น้อง
เพิ่นต้องนอนนำแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องคันแม่เฒ่าบ่นอนแล้วเพิ่นก็บ่นอน
ไม่เท่าบ่นอนเพิ่นบ่นอน
ไม่เท่านอนจังนอนนำ
ขอโทษขออภัยคันคอพี่น้องเต็มมันยัง
อืมลานก็
ที่กระเทยก็คอ
ร้านกันนะ
ลานเพิ่นก็ ไปกินน้ำไป สบายดีสบายดีพากันนอนหมดละบ่เนาะ คือ
โมงแล้วอืม
ตอนนี้หากะสามทุ่ม
เก้าโมง
กะสี่ สามทุ่มกว่ากะเก้าโมงปลาย สบายดีทั้งสิบเก้าคนเด้อจ้าสบายดีจ้า
เพิ่นอยากนอนแล้ว ไอ้บ่ทันนอนมาลมกันมาลมกันเด้อ
สาวสกลคนผู้ไทยบ่คนผู้ไทยสบายดีแม่จีดอ้นน้อยสบายดีเด้อจ้า
มาคุยกันเด้อ สบายดี
แต่ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษอ้นขอโทษนำหลายๆเด้อจ้าอ้นอ่านบ่เป็นเด้อจ้า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ้นสิอ่านบ่เป็นเด้อจ้า ขอโทษนำหลายๆเด้อ สบายดีสามสิบคน
มาแล้วสบายดี
สบายดี อ่ามี เอฟ ซี อ่าอยากถามหยัง ก็ถามอ้นเลยเด้อจ้าถามได้เลยจ้า
บรรยากาศเย็นพอดีเลยพี่น้อง
แม่นฝนตกฟ้าหลังฝน
บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาว
หวัดดีค่ะจ้าหวัดดีค่ะหวัดดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องมัชคูสุคน
หมดสุขุสุคน
ไข่มุกกันมาแล้วฝนตกบ่สาวอ้นฝนตกหากะเซาเด้อจ้า
สวัสดีค่ะสวัสสบายดี จาก เอฟซี
ก็
ทางใดอ่านนำบ่ทัน
แม่น นุ่งนุ่งนิ่งบ่นุ่งนิ่ง สารพรบ่ ที่เพิ่นถามอ้นว่าฝนตกบ่อ้นอ่านผิดกะอ้นขอโทษนำหลายๆเด้อ กินข้าวแลง กับหยังคะ กินข้าวแลงกับก้อยปลาเด้อจ้า
แล้วก็ต้มปลา
ต้มปลา อยู่ในอันซ่องแม่จีดพอแอเด้อจ้า กินข้าวกับก้อยปลา สบายดีสี่สิบห้าคนเด้อจ้าสบายดีจ้า
สี่ห้าสี่สิบหก
มื้อนี้อ้นกะสิออกมาไลฟ์สดกะ บ่ดนดอกพี่น้องประมาณ
สี่สิบแปด
สิบปลายอ้นกะสิลาพี่ลาน้องแล้ว
เบิ่ง
อ้นกะสิมาเว้าเรื่องลูกหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าอ้นสิ เมื่อเอาลูกเข้าโรงเรียนท้ายๆเดือนแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ลมกันกับปู่กับย่าเนาะว่าอัน สิว่าจั่งใดสิเอามาเรียนอยู่พี่บ่อ้นสิขอเว้าขอลมนำ สิขอเว้าขอลมนำว่า สิให้อ้นเอามาเลี้ยงบ่แล้วก็สิให้อ้นเอาเข้าโรงเรียนอยู่ไสอยู่บ่อนใด น้อง มุกน่ารักค่ะ วิไลวรรณบ่แม่นแม่นบ่จ้าอ้นอ่านผิดหรืออ่านถูกก็ขอโทษเด้อจ้าขอบพระคุณที่ชมน้องไข่มุกเด้อจ้า
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
แล้วก็ ทุกเรื่อง ที่ เอฟ ซี ก็ยังข้องใจเนาะแล้วก็มีแต่ รอติดตามนำกันหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าอ้นเมื่อไปก็อ้นก็สิตั้งคลิปแล้วก็ให้ย่าเว้า ออกมาในคลิปเลย ว่าอ้นน่ะ เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดจึง บ่ได้อยู่นำกันหั้นนะแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทอง
น้องอ้นน้อยน้องไข่มุก สวัสดีค่ะแม่ชีน้องอ้นน้อยน้องไข่มุก
เรื่องเงินเรื่องทองนี่อ้นไปหาปู่กับย่านี่ให้เท่าใดี
สบายด
หวัดดีค่ะแม่จีดน้องอ้นน้อยน้องไข่มุกหวัดดีเด้อจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ้นก็อ่านบ่เป็นพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นก็เป็นภาษาไทยนี่น่ะ แต่ก็ยัง
นินทา
นินทาบ่
พวงทอง
พวงทองบ่ที่เพิ่นถามมา
นินทาพวงทอง
งามแล้ว
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เม่นมาหาอ้นแล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจอ้นขอบพระคุณหลายๆ ภาษาอังกฤษนี่อ้นขอโทษหลายๆเด้ออ้นอ่านบ่เป็น คันสมมุติว่าพิมพ์มาด่าอ้นอ้นก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อภาษาอังกฤษนี่อ้นขอโทษนำหลายๆ ขอบใจวิดีโอเด้อ จ้า เด็กบ้านนา ขอบใจวิดีโอ
นิ้วสองนิ้วอะไรสักนี้
สบายดีสามสาว
สบายดีสามสาวจ้าสบายดีจ้า
สบายดีสามสาว
สบายดีจ้า
น้องอ้นคนงาม น้องสวัสดีค่ะน้องไข่มุกแม่จีดน้องอ้นคนงาม
ขอบพระคุณ
สวัสดีจ้า
ขอบพระคุณหลายๆ สบายดีทั้งหนึ่งร้อย เด้อจ้าลดลงแล้ว สบายดีหลายๆ
นี่คือเรา
กะสิมาคุยกันรอบเด็กแน่ละกะอ้นกะสิมาเว้าเรื่องลูกแน่ มีแต่ก็รอติดตามเพราะว่ามื้ออื่นนี่เอออ้นเพิ่นสิไปธุระเพิ่นอยู่สวรรค์เนาะอยู่เซโน
น้องข้อความ ถูกใจ
เพิ่นสิไปแต่อ้นกะยังบ่ทันได้ไปนำดอกเพราะว่าอ้นยังคาน เวียก
อ๋อ
ก็แม่นเวียกก็คือธุระหั้นแหละคืออ้นยังเฮ็ดคลิปให้พ่อให้แม่
ใจดี สบายดีสามสาว
พ่อแม่เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่
สวัสดีค่ะ
เป็นปานใดนะน้องก็ยังบ่เป็น
น้องอ้น
อ้นต้องได้สอนอีกประมาณ
สบายดีจ้าน้องอ้น
เป็นทิศพู้นแหละพี่น้อง จึงสิเป็น
สบายดีจ้า
น้องก็ สบายดีน้องอ้นน้อยจ้าสบายดีจ้า
อ้นน้อยแม่จีจ้า
สบายดีจ้าจ้าสบายดีเด้อจ้าสบายดีน้องอ้นน้อยแม่จีดจ้าจ้าสบายดีจ้า
สบายดีจ้า
หวัดดีแม่จีดคนสวยน้องไข่มุกคนน่ารักน้องอ้น
ขอบใจจ้า
สวัสดีค่ะ
ใส่ชุดสวยจัง
ขอบคุณจ้า
ขอบพระคุณเด้อจ้าชุดพี่ปิ่นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นผากมาให้เด้อจ้าชุดนี้ก็ได้ ซื้อมากกระหนุ่งพอดีเลยพี่น้องเลย
น้องมุกกระท้วงหนูมันงาม
สบายดีแม่จีดน้องไข่มุกคนสวยสบายด
สบายดีจี
สบายดีจ้าขอบคุณจ้า
ี สวัสดีแม่จีดน้องไข่มุก คนอ่านไปแล้วเนาะสบายดีทั้งหนึ่งร้อยชาวคนเด้อจ้า
เข้ามาทักทายสวัสดี
เดี๋ยวก็รอติดตามคลิปลูกของอ้นเด้อจ้า
น้องอ้นค่ะ ภาษาอังกฤษเขาทักทายสบายดี
อ้นสิตั้งคลิปออกมาเว้าเลย แล้วก็ให้ย่ามาเว้าแน่ เพราะว่าก็มีเนาะมื้อวานนี่ย่าเพิ่นโทรมา แล้วก็เว้ากับลูกได้สองสามความไม่ได้เงินอ้นก็ตัดไป ก็เลยบ่ได้เว้ากับ ลูกดนปานใดแล้วก็มีคลิปเสียงแน่ แล้วก็คลิปเสียงกับเพิ่นก็เว้ามาแบบบ่อันนั้นปานใดอ้นก็เลยแบบบ่เปิดทำอิดอ้นก็คิดว่าสิเปิดสู่พี่น้องฟังเวลา อัดคลิปแล้วอ้นสิมาเปิดแล้วอ้นสิบ่ขอเปิดเด้อจ้า
ภาษาอังกฤษเขาทักทายสบายดีน้องอ้นค่ะ
จ้าสบายดีจ้าอ้นบ่ฮู้เด้ออ้นขอโทษหลายๆอ้นอ่านบ่เป็น
สอนให้น้องเพิ่นเป็น ก่อนเด้อและจังก่อย อ่านประทานว่า
ไม่ถึงก้อย
สอนให้น้องเพิ่นเป็นก่อนเด้อจ้าน้องอ้น
จ้า สบายดีแม่นาลี
แม่นาลีเข้ามาแล้ว
สบายดี
สบายดีแม่นาล
คนบ้านเดียวีกันสบายดีจ้า สาวจีดสาวอ้น จ้าสบายดีเด้อจ้า แม่นาลีก็เข้ามาเด้อพี่น้อง
เป็นจอมมาเลย
พี่ปิ่นก็เข้ามาอีก ทำไปกินไปตามใจปิ่นหวัดดีจ้าจ้าหวัดดีจ้าพี่ปิ่นสบายดีเด้อจ้าพี่ปิ่น
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้มาทันวะจ้าคิดถึงเด้อจ้า
อืม
สบายดีคู่แฝดแม่อ้นเท่าแม่ จ้าสบายดีเด้อจ้า
ตามใจเป็น วันนี้มาทัน
บอกเพิ่นเว้าดุดุ จะได้ บ่อายกล้องจ้า
สบายดีคู่แฝด
จ้า
แม่อ้นแม่เท่าแม่แม่เท่าแม่เท่าแม่ ดูดู
หวัดดีค่ะ จ้าหวัดดีเด้อค่ะ
สวัสดีจ้า
สบายดี
น้องไข่มุกน่ารักมากจ้า จ้าขอบพระคุณนะจ้า
ขอบคุณจ้า
สบายดีหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนเด้อจ้า น้องทรายน้องสะพ้ยเว้าม่วนอยู่จ้า จ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า
นอน
พี่ต๋อม พี่ต๋อมเข้ามาเบิ่งสบายดีเด้อจ้า พี่ต๋อมแล้วก็แม่นาลี แม่นาลีหักพวก เจ้าทั้งหมด จ้าขอบพระคุณจ้า
ขอบใจจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบ
สบายดีจ้า พี่อ้น ทางประเทศลาว ทางประเทศลาว
ทันบ่
ประเทศลาวฝนตกบ่ตกเด้อจ้า
กำลังสิมาอีกแล้วยังแงกยังแงกมาอีกแล้วพี่น้อง
เสียงผลนะจ้าหวัดดีจ้าแม่น้องอ้นน้องไข่มุกจ้า
กำลังประกอบสบายด
แม่กับพ่อ
ี
สวัสดีจ้า
พูดดังๆเลยจ้า ไม่ต้องเขินกล้องจ้า เดี๋ยวก็ชินเองจ้า หวัดดีจ้า จ้าหวัดดีเด้อจ้า ทำ ทำไปกินไปตามใจปิ่นน้องไข่มุกง่วงยังคะหาวนอนแล้วอันพี่ปิ่นเอ่ยนางไข่มุก
เอาไปยอม
สองเทื่อ
อะ
นอน
แล้วแต่ว่ายอม
ถ้านอนนำแม่เฒ่า
ไม่เท่าบ่นอนเพิ่นบ่นอนน่ะ
น้องไข่มุก ลูกบ่าวแพนสาวนุกแม่นบ่แม่นจ้า สบายดี น้องอ้นน้อยจ้า สบายดีจ้า
แม่จีดน้องไข่มุกกำลังใจให้ด้วยจ้า
หวัดดีสาวอ้นแม่จีดน้องไข่มุก เป็นกำลังใจให้เด้อสาวอ้นแม่จีด
อ้นแม่จีดน่ารักมาก
เราน่ารักมากจ้า
ขอบใจเด้ อ
ขอบพระคุณหลายๆ ขอบพระคุณเด้อจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อจ้า
ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์
หลายคนเขามาทักทายกันเลยเนาะ
ภาษาอังกฤษ อ้นอ่านบ่ได้ภาษาอังกฤษ เออ อันนี้คือชื่อเพิ่นอ้นก็อ่านบ่ได้ซ้ำพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษ
น้องอุ่นนอน
สาวอ้นนอนกลางมุ้งเปล่าครับ
กลางมุ้ง เปล่าครับ
เมื่อคืนนี่พากะกลางเมื่อคืนนี่ไฟฟ้าดับยุงกิน
นอน
เพราะว่าช่วงนี้หายุงกินแลเก่าแล้วก็เปื่อยเลย
<laughs>
ยุงกินอันช่วงยามฝนพี่น้อง
มักข้อแอแม่จีดูแล้ว
ไป หาอ้นใหญ่วันไหนคะ
อบอุ่นดีจ้า ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ
อ้นก็ ยังบ่ฮู้เด้อจ้าเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็ยังสิไปธุระอยู่
เรานอนแล้ว
มักพ่อแอแม่จี้ดูแล้วอบอุ่นดี ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่
น้องไข่มุก
เป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่อ้น
ติดแม่
สาวอ้นบ่ไปหาพี่อ้นใหญ่บ่จ้า
กับ พ่อหรือ
ไปอยู่เด้อจ้า
แม่แล้ว ติดพ่อกับแม่หลายไข่มุก
สวัสดีค่ะไข่มุกติดพ่อกับแม่เหรอจ้า ไปกินจ้า
น้องอ้นเป็นพี่สาวแท้ๆ
ซื้อ ซื้อ
ใช่
โล
สาวนุก
โลโล
บอกค่ะแม่แหละเป็นพี่สาวแท้ๆของนาง
ใส่หน่อไม้ ซื้อ ซื้อโหลบ่
นางนุกเด้อนางอ้นอ้นน้อย
ใส่หน่อไม้ให้แม่จีดแล้วค่ะ เออเพิ่นซื้อโถ โหลหั้นนะโหลใส่หน่อไม้อย่างพี่ปิ่น ขอบพระคุณเด้อจ้า
ขอบใจหลายๆเด้
ขอบพระคุณหลายๆพี่ปิ่น
อขอบใจอีหลีขอบใจล่วงหน้า
น้องอ้น
ขอบคุณจ้า
บ่ไปหาอ้นใหญ่บ่ไปไปจ้าสิไปอยู่จ้า อ้นน้อยเป็นพี่สาวแท้ๆของ
บ่าวแพนกับ
นุกเหรอคะจ้า
สาวนุกมีลูกนำกันจักคน
เป็นพี่สาวแท้ๆแม่คือให้กำเนิดอ้นแล้วก็คือก็เป็นน้อง
ผู้ติดกัน
น้องน้องนุกติดกัน
น้องนุกติดกับน้องอ้นท้ายปีหัวปีจ้ะ
อย่าคิดมากเรื่องลูกนะน้องอ้น ทุกคนมีเหตุผลต่างกันจ้า จ้าอ้นกะ ที่แรกอ้นกะคิดคิดมากอะไรแต่เดี๋ยวนี้อ้นกะ
บ่าวแพนสาวนุกมี ลูกนำกันจักคน
สิบ่คิด เพราะว่าคิดหลายกะเจ็บ หัวแล้วก็เฮ็ดให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าอยากอยู่ผู้เดียว
บ่าวแพนจ้ะมีลูกคนเดียวเด้อมีนางปูเป้เด้ออันนี้ลูกพ่อก่อนเพิ่นจ้ะ
ลูกบ่าวแฟนสาว
นางนุก
มีจักคนมีสามคนเด้อจ้า ลูกผัวก่อนเพิ่นล่ะคือนางหมุกกับเท่าแบง และลูกผัวใหม่เพิ่นล่ะคือนางปูเป้ และผัวสองคนลูกสามคนเด้อจ้า
เท่า
นอนกลางมุ้งดีแล้วครับ หน้าฝนยุงเยอะมากครับ
เป็นเด็กดีแม่เท่า
แม่นยุงหลายแล้วก็คันกินแล้วก็เฮาไปเก่าแล้วก็สิเป็นเปื่อยเป็นซีนแบบเปื่อยคือคนเป็นเบาหวาน
แม่เท่าเท่าเด้อ จ้า สบายดีน้องไข่มุก
ชอบชอบ
สบายดีจ้า
ดูจะติดตามคลิป
ไข่มุกน่ารักมาก โตมาให้เป็นเด็กดีให้แม่เท่าพ่อเท่าเด้อลา
ไปนะคะ ขอบพระคุณด้วยจ้า รักทุกคนนะคะจ้าขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณจ้า น้องหมกกับ
ได้ยังกินแรงเนาะ
แม่ย่างไป เลยเลย
น้องไข่มุก
ทางคุณ ได้ได้กินก้อยป่าด้วยจ้า
ลูกเก่า
แม่จีดเพิ่นเฮ็ดก้อยป่าจ้า
น้องไข่มุกลูกนางนุกเด้อจ้า
นางไข่มุกนี่คือลูกผัวก่อนเพิ่นพี่น้อง กับเฒ่าแบงน่ะคือลูกผัวก่อน นางปูเป้นี่ก็คือลูกผัวใหม่ก็คือเบ่าวแพนสาวนุก
นอนฟัง
ระวังไข้เลือดออก
ชอบชอบดูจะติดตามไป
นะครับทุกคน จ้า ขอบพระคุณด้วยจ้าหวัดดีจ้าสาวอ้นและคุณแม่รักสาวอ้นนะ
จ้า
สาวอ้นกับครอบครัวน่ารัก
สบาย ขอบใจหลายๆจ้ะ
ขอบพระคุณด้วยจ้าขอบพระคุณหลายๆอ้น
ติดใจใช่เจ้าอ้นเลยจ้า
ระวังไข้เลือดออกนะคะ
อ้นบ่อยากให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อแข้งขาอ้นนี่เปื่อยมาแล้วกับแขนพออ้นเป็นคนซีนหวาน อ้นน้อยอ่านภาษาไทย
คุณแม่นี่
อ้น
คันมาเลย
สวัสดีจ้าสาวอ้นและคุณแม่
อ้นอ่านภาษาไทยแท้ แท้
รักคุณแม่นะคะ
อ้นน้อยอ่านภาษาไทยแท้
ยุงแวบๆอยู่แถบๆตรงนี้นะ
เป็นเด็ก ดีนะคะไข่มุกจ้า
อ้นน้อยอ่านภาษาไทยแท้
จ้า
เป็นเด็กดีนะคะไข่
ลูกอีกคน
ลูกอีกคนของสาวนกอยู่ไหนคะอยู่น้ำยาเพิ่นเด้อ
สาว นกอยู่ไหนคะ อยู่น้ำหญ้าเด้อเฮือนใกล้ๆกันเฮือนผัวก่อนเพิ่น
เงินอยู่หน้าบ้าน
เฮือนเฮือนผัวเพิ่นอยู่หน้าบ้านใกล้กันพี่น้อง
เงิน บ้านติดกัน
หัวคนละภาคหัว
หัวไกลๆกับตู
กินข้าวแรงกันใจ
รักครอบครัวนี้จัง
เราทุกคน
ขอบพระคุณนะจ้าพี่ปิ่นขอบพระคุณหลาย
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบคุณ
ๆ น่ารักทุกคนเลยจ้า ขอบพระคุณนะจ้า
ขอบคุณจ้า
วัดดีจ้าครอบครัว
น่ารักทุกคนเลย
สุขสันต์ จ้า ขอบพระคุณจ้า ทำไมสาวนุกไปอยู่กับสาวอ้น เพิ่นไปอยู่เป็นหมู่เด้อจ้าเพราะว่าสาวอ้นเพิ่นอยู่เฮือนหลังบางไงแต่เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นสองคน
เป็นหมู่เพื่อนกัน
เห่า
ก็คิดว่าย่านย่านแบบมีโจรหรือว่าขโมยหรือว่าแนวที่บ่ดีสิเข้ามาในเฮือนในซานก็เลยให้นางนุกกับเบ่าวแพนนี่ไปอยู่นำเป็นหมู่
อาศัย อาศัยว่ามีผู้ชายอยู่นำนะ
อ่าแล้วก็แบบแล้วก็บ่ย่าน
กลัวนางนก
ย่านแบบเหงาแน่ อยู่กับลูกสองคนก็เลยให้อั่นสาวนุกเบ่าวแพนไปอยู่นำ
เวลาเพิ่นไปเวียกไปหยังกะสิมีผู้เผาบ้านเผาเฮือนให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
หวัดดีสุขสันต์ทำไมสาวนุกอยู่กับสาวอ้น
เลยให้อาศัยน้องไปอยู่นำ
สาวอ้นเก่งอ่านภาษาไทยมากครับ สุดยอด จ้าขอบพระคุณด้วยจ้า ดีจ้าแบ่งกันเลี้ยง ติดตามจ้าจ้า ขอบพระคุณด้วยจ้าที่ติดตาม อยากให้น้องอ้น พาน้องไข่มุกไปเที่ยวกับน้องลุงอีกนะจ๊ะ
ยังสิไปอยู่
ได้ไหมจะได้ไม่เหงาจ้าสิพาน้องไข่มุกไปเด้อจ้า น้องไข่มุกเป็นเด็กดีตลอดไปนะจ้าขอบพระคุณเด้อจ้า
จ้า
จะบอกว่าจะบอกอ่านภาษาไทยเก่งมากอ้นน้อย
ดูคลิปทุกวันเลยจ้าขอบใจหลายๆเด้
จ้าขอบพระคุณเด้อจ้า น่ารักอบอุ่นน้องไข่มุกน่ารักจ้าขอบพระคุณจ้า
อ
ขอบคุณจ้า
แม่จีดอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ทำ
ยังสวยอยู่เลย
ทำ
อายุสี่สิบเก้าปีเด้อแม่จีดเด้
แม่เจต่างกับ
อ
ยายหมอนมาอันนี้บอกขอตอบเด้อจ้าดูคลิปทุกวันเลยจ้าจ้าขอบพระคุณเด้อจ้าแม่จีดอายุเท่าไหร่แล้วคะสวยอยู่เลยแม่ของอ้นอายุสี่สิบเก้าปีเด้อจ้าขอบพระคุณเด้อจ้า
ที่บางคน
อย่า กินหนมอะไรน้อง
กลมจะโทรศัพท์
ขอบใจเด้อทุกคอมเมนต์
ไข่มุก ป้าจะซื้อฝาก แม่ปิ่นบอกว่าจะกินขนมอะไร
อืมมากขนม
ขอบใจ ทุกคอมเมนต์ทุก
มักขนมอะไรแม่ปิ่นจะซื้อให้
คนทุกทั่วหน้าทั้งใกล้ทั้งไกล
ขอบพระคุณเด้อพี่ปิ่นเด้อจ้า
ทุกคน
ซื้อขนมยังให้น้องโมกับกินนะจ้า
ขอบพระคุณทั้งเราสอง ร้อยสิบสองคนเด้อ
ซื้อขนมอีหยังเพิ่นก็กินเด้อจ้า
กินเมิดบ่เลือก
แม่ปิ่น เป็น เอฟ ซี ค่ะจ้าขอบพระคุณจ้าไข่มุกคิดถึงปูเป้จอมป่วนไหมจ๊ะ
คิดถึงจ้า
ลมโทรศัพท์ทุกวัน
ดอกน้องบูเฟ่ทุกมือจ้า
ทำหมกปลาน้อยให้ดูแหน่เด้อจ้าคุณแม่สาวอ้นจะรอชมจ้าจ้าบ้านที่น้องอ้นอยู่เจ้าของบ้านน่าจะติดเหล็กดันมุ้งล้วนให้นะจ้าแต่อ้นว่าสำนั่นก็ถือว่าโอเคแล้วอัดตู้ใส่อัน
ส่งคำ
สาวอ้นน้อยมีพี่น้องกี่คนห้าคนเด้อจ้าคลิปพี่ปิ่นแล้วแหละเห็นเด้งเข้ามากินนี่รักครอบครัวนี้มากน่ารักจ้าขอบพระคุณเด้อจ้า
สองร้อยสาวสองคนขอบใจเด้
ทางสปปลาว
อทั้ง
มันเป็นเลขสองมันเป็นเลข
ผม ว่า
นะ
ขโมยกับโจรไม่มีนะมีแต่ผีดุหยอกหยอกหยอก <laughs> จ้าบ่เป็นอย่างจ้าแม่จีดจิตใจดีมากเลยไม่เห็นแก่ตัวเหมือนยายหมอนว่าซั่นอันนี้กะบ่ฮู้เด้ออ้นบ่ขอเว้าเลยแล้วก็บ่ขอตอบแต่อ้นสำหรับอ้นกับป้าหมอนนี่คือ
อ้นมากกะหักแพงคือเก่าเด้อบ่เครียดบ่ฮ้ายเพิ่นเรา
กะ กะฮักแพง เพิ่นคือเก่านะเพราะว่าอ้นขอ
แต่หา
มาไปหาหมอหน่อยเด้อ
เป็นคนกลาง ว่าซั่นซะ
ทำหน้าที่ไผมันพี่น้อง
แม่นทำหน้าที่ของไผของมันเด้อจ้าอ้นขอเป็นคนกลางอ้นบ่ว่าเออผู้นั้นบ่ดีผู้นี้บ่ดีอ้นขอเป็นคนกลางแล้วก็อ้นบ่ขอเว้า
ส่วนฤดีก็เป็นเอื้อยเป็นน้องตัดขาดกันบ่ได้ดอก
แม่น อ้นบ่ขอเว้าเด้อ
ตัดกันบ่ขาดดอกพี่น้องแต่ว่านิสัยคนละอย่าง
อ้นบ่ขอเว้าถึง อยากไปเที่ยวประเทศลาวจังเลยยินดีต้อนรับเด้อจ้ามามาจ้าคุณแม่สาวอ้นหน้ายังใสอยู่เลยจ้าผุแป้งพี่น้องน้องอ้นน้อย
หัวขวัญตัวเอง
น่ารักทั้งครอบครัวเลยจ้าจ้า ขอบพระคุณเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์เด้อจ้า น้องไข่มุกง่วงยังจ๊ะ หาวนอนสามเทื่อแล้วพี่น้อง
สี่ห้าเทื่อแล้วบ่หยุดบ่หย่อนเลย
ดีแล้ว เป็น
เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า
ติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า แล้วก็ แม่จีดพอแอเด้อจ้า
ที่พอแอร์
บ๊ายบาย
สวัสดีบาย
สบายดีบ๊ายบาย